แม้แต่กฐินสำริดของเด็กดีวีสตาร์ปีนี้ได้สัก ห้าพัน วัด จาก ห้าพัน โรงเรียนนี่นะ โรงเรียนละหนึ่งวัดโอ้ดีจัง ครูพี่ใหญ่จะขอร่วมบุญด้วย นี่นะ ร่วมบุญทุกโรงเรียนเลย ถ้าสมมติปีนี้เราได้ ห้าพัน โรงเรียน ไปทอดกฐินได้ ห้าพัน วัดปีหน้าหมื่นหนึ่งอ้าว หมื่นวัดนี่นะ คือต้องการที่จะให้ เด็กดีสตาร์เป็นประธานกฐิน และพวกเราก็หนับหนุน ให้กำลังใจเธอ แล้วก็ถ่ายทอด การสร้างบารมีให้กับเธอ แล้วก็ฝากฝังพุทธศาสนาไว้กับเธอ ให้สืบทอดต่อไปนี่นะ แล้วก็ ไม่ให้มีกฐินตกค้างในยุคของเราทีเดียว เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างเร่งด่วนนะ ก็แล้วแต่เราจะร่วมเท่าไหร่ก็ คนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ อร่อยดี นี่นะ <laughs> แม้ถ้าได้นะ สักห้าพันวัดนะ ปุ๊บถึงนี่นะเด็กดีวีสตาร์ไปถึง ทำเหมือนอย่าง นั่งแพรวไปที่แล้วนี่นะถึงครูไอโกะเงี้ยนะ ที่ชักชวนกันบอกบุญเองคุณครูไอโกะนี่ไปชวนคนทำบุญเองเลยนะในฐานะตัวเองเป็นประธานกฐิน นี่อายุน้อยที่สุดในโลก ถึงแม้ไม่ใช่กฐินสำเร็จก็ตามนี่นะ กฐินปกติ แต่ว่าโอเดินตามรอยของ มหาวาสิกาวิสาขาเลยนะ โอ้ดีดีเนี่ย อยากให้เดินตามรอยมหาวาสิกาวิสาขากับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะ
วัดใดก็ตามถ้าไม่มีกฐินเนี่ยเหมือนกับมันจะเศร้าหมองไปเลย ได้กฐินมาปุ๊บเนี่ยกี่บาทก็แล้วแต่แล้วก็หารสามส่วนหนึ่งก็ไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งก็สร้างสร้างโบสถ์ส่วนหนึ่งสำคัญคือว่าเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนา
ตั้งใจกันว่าจะนำไปซื้อดินลูกรัง โถมบ่อ เพื่อที่จะไว้สร้างกุฏิ
ช่วงนี้พระห้าสิบกว่าไม่มีที่อยู่ไม่พอแล้ว เนี่ยแต่ถุนต้องไปกั้นห้องให้พระอยู่อะไรอะไร ก็อยากจะได้กุฏิสักหลัง
หลวงพ่อธัมมชโยเป็นผู้มีความคิดเหนือ โลกก็ได้ก็ไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็คิดแต่ในวงแคบๆในที่สุดก็หาคนที่คิดล้ำหน้าไปไม่ได้
พระกฐินเนี่ยเป็นการทานพิเศษ คือจะทำทอดได้ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสอง งั้นใครมี ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ย พอผลจากเวลานี้ทอดไม่ได้แล้ว
สาธุ